ไม่กังวลนะครับ เจ้าตัวบอกเลย ไม่กังวลนะครับ เรื่องวัยเบญจเพสนะครับสำหรับนักแสดงสุดฮอตกลัฟ คณาวุฒินะฮะปีนี้เจ้าตัวอายุครบ ยี่สิบห้า ปีฮะ หนุ่มกลัฟเนี่ยเผยว่าเคยได้ยินว่าวัยเบญจเพสนะครับตอนแรกเนี่ยมันเป็นเรื่องที่โอ้โหน่ากลัวเหมือนกันนะก็มีไปทำบุญบ้างนะครับเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจที่ผ่านมาก็ได้มีการร่วมกับแฟนคลับทำบุญอยู่หลายครั้งนะฮะอย่างล่าสุดเนี่ยก็มามีพาแฟนคลับนะครับไปร่วมทำบุญหล่อองค์พระพุทธรูปที่วัดนาหลวงจังหวัดนครราชสีมาด้วยครับ
ใช่ครับผมก็ไปที่วัดนาหลวงครับผมจังหวัดโคราชนั่นเองครับผมก็ ชวนพี่ๆแฟนคลับเนี่ยแหละครับผมไปร่วมบุญกันไปถวายสร้างพระพุทธรูปถวายที่วัดครับคือเป็นวัดที่คุณแม่เนี่ยไปบ่อยอยู่แล้วด้วยครับผมแล้วเป็นวัดที่คุณพ่อกับคุณแม่เนี่ยเขารู้สึกว่าเป็นวัดที่ได้ได้ปฏิบัติธรรมจริงๆรู้สึกว่าแบบ มีมีความน่าเลื่อมใสจริงๆที่แบบคุณพ่อคุณแม่เขาศรัทธาเขาเลยเลือกเป็นวัดนี้ครับ
แต่ว่าเราก็ อันนี้เพิ่งเคยทำหรือว่าเราทำมาก่อนหน้านี้อยู่
ก่อนหน้านี้จริงๆก็จะมีร่วมบุญกับพี่ๆแฟนคลับเรื่อยๆครับผมแต่อาจจะไม่ได้แบบใหญ่มากขนาดนี้ครับผมครั้งนี้ก็เป็นครั้งครั้งแรกที่แบบยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่มากครั้งแรก
ใหญ่ไหมคะที่เราจะไปสร้าง
โอ้ก็ใหญ่นะใหญ่มากใหญ่มากครับผมที่ที่เราไปมาก็ ประมาณสาม สามเมตรได้ราวๆนั้นสูงสูงสูงมากครับผม
เมตร
ใช่ อ๋อไม่ก็เป็นงบที่แบบเราได้จากพี่ๆแฟนคลับมาด้วยที่แบบเหลือๆมาแล้วก็บวกกับเงินของเราเนี่ยแหละครับผมก็ถือว่าเป็นการร่วมบุญกับพี่ๆแฟนคลับไปด้วยในตัว
ก็เป็นการทำบุญที่เราเติมบุญเรื่อยๆตลอด
ใช่ครับผม
ทำบุญตลอดด้วย
ก็ถ้ามีเวลาว่างก็พยายามจะทำครับ
อันนี้เปิดรับบริให้แบบแฟนๆช่วยกันสมทบทุน
คือเราไม่ได้เปิดรับบริจาคครับผมแต่ว่าเป็นการที่เป็นเงินเงินกองกลางที่เหลือจากก่อนหน้านี้มาครับผมแล้วก็ใช้ตรงนี้แหละในการไป ถวายเอ่อพระพุทธรูป ก็นิดนึงครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความศรัทธาพี่ๆแฟนคลับครับ ใช่ใช่ไม่ได้เปิดครับแต่ว่าถ้าพี่ๆแฟนคลับอยากร่วมบุญก็ตามศรัทธาพี่ๆแฟนคลับ
ได้ข่าวว่าจะเป็นประเทศด้วย
ใช่ครับผมมันเป็นเรื่องที่ว้าวมากสำหรับผมครับเพราะว่าผมได้ยินมาค่อนข้างเยอะเกี่ยวกับเรื่องเบญจเพสครับ
มันว้าวยังไงบ้างชีวิตเรา
คือตอนแรกผมได้ยินของคนอื่นมาส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ส่วนใหญ่ก็จะมีพวกอุบัติเหตุบ้างหรือว่าพวกโรคภัยไข้เจ็บอะไรพวกนี้ครับผมซึ่งเราก็แอบหวั่นๆอยู่เหมือนกันเพราะว่าเราก็ทำงานค่อนข้างเยอะแล้วเวลาพักผ่อนเราก็ไม่ได้เยอะเท่าคนอื่นด้วยก็กลัวว่าจะแบบถึงยี่สิบห้าแล้วแบบเออจะมีโรคมีอะไรหรือเปล่านะอะไรอย่างเงี้ยครับผม
แต่ว่าทำบุญที่เชื่อว่าบุญเราที่เราทำมามันก็จะเกื้อหนุนให้เราปลอดภัยทุกอย่าง
ก็ก็เป็นเป็นเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวแล้วกันครับผมสิ่งสิ่งที่ต้องทำให้ดีที่สุดก็คือร่างกายเราเองเนี่ยแหละครับเราก็ต้องดูแลรักษาร่างกายให้ดีที่สุดนั่นแหละ
เราเชื่อเราเชื่อเชื่อตรงนี้มากเลยไหม
เชื่อมากไหมก็ไม่ได้เชื่อมากเท่าไหร่ครับผมแต่เป็นคิดว่าเป็นสิ่งที่เราทำแล้วสบายใจแค่นั้นเองส่วนใหญ่คุณแม่เขาก็จะไม่ค่อยห้ามอะไรนะครับผมเพราะว่าเขาก็มองว่าเราเนี่ยก็สามารถเอ่อแยกแยะอะไรหลายๆเรื่องได้แล้วครับผมสามารถไตร่ตรองคิดวิเคราะห์อะไรเองได้เขาก็จะคอยเป็นการแบบ เอ่อเตือนแล้วกันใช้คำเตือนไม่ได้คำว่าห้ามครับแค่แบบคอยเตือนเตือนกัน อันนี้ได้ได้ได้ยินว่าคุณแม่แอบไปดูมาแต่ว่าแต่ยังไม่ได้คุยเรื่องนี้เลยครับผม
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Inside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ